อันนี้คือตลาดนะครับ ในตัวตลาดนะฮะดูนะครับ อลังการงานสร้างนะ ร้านค้าเป็นพันร้าน ใช้คำพูดเวอร์ไปหรือเปล่านะ เป็นพันร้านนะ แต่นั้นความเป็นจริงมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ดูในในในแต่ละซอกเนี่ยมันจะมีร้านค้าเยอะมากเลยนะ นี่นะฮะ ร้านค้าเยอะมากเลยนะ เฮ้ย ผู้สาวมาซื้ออะไรเนี่ย ผู้สาวซื้ออย่าง
ทิ้ง
อาพิง อ๋อ มาซื้อพอดีละซื้อซื้อชานมซอยเลี้ยงผู้สาวซะบ่เหรอเนี่ย <laughs> น้องพิงกี้ <laughs> ดูนะฮะร้านเข้ามาเต็มเลย สาวหลักสาวนี่สาวสวยนะครับ หลักสาวนะ คนสวยนะครับ สาวไทยแท้งไทยแมนไทยเมื่อย สาวมงโอ รวมทั้งสาวเวียดด้วย นะฮะดูเอาหน้าตาละมุนละไม มาตลาดแลงครับ ตลาดแลงกับตลาดเช้าอยู่ที่เดียวกัน แต่ผมชอบมาเดินตลาดแลงครับ เนี่ยฮะในแต่ละซอกเนี่ยเห็นไหมร้านค้ามันเยอะมาก ผมถึงบอกว่าเป็นพันร้านนะฮะ อาจจะเวอร์ไปหน่อยแต่มันก็ <laughs> ใช้ได้เลยแหละครับนี่ตลาดนะครับ
กูยังวันทานบอกเปเด้อคือไปกินน้ำนี่ถ้าเป็นลมนะดิ
ตลาดแลง บรรยากาศตลาดหลักซาวนะครับ ยามแลงๆนะครับ เดี๋ยวตลาดนี้เป็นตลาดที่น่าเดินมากๆตลาดหนึ่งนะครับ ในสปป.ลาวนะครับ ของขายเยอะนะครับ ของขายแปลกๆก็มีผัก อันนี้หนังควาย ผักกูด นอซ่าน <laughs> แม่นบอกนอซาน อันนี้ออกนอซ่าน อันนี้ตัวฮวกนะครับนออันนี้ผักอย่างเนาะเขาเอิ้นลืมซื้อผักละ ผักพาย ผักพายหรือผักก้านจอง นอขายดีป่ะแม่ พอได้ขายอยู่ตีถั่วลิ้นถั่วลิ้นมักแข้ง อันนี้นอซานผสมกับนอเหล้าบ่เนี่ย <laughs> ฮะ
อ้อย
อีหยังเกาะ
หนอจะอ่อย
นอสะอ้อย โอ้ ผักนอก อันนี้ผักนอกบ่
เนาะ
คำว่าเจ้าเป็น เป็นไทยไทยเลยบ่ไทยเรือไทยแทง ไทยแมน ไทยเมื่อย ไทยแทงบ้านเลย
หลักห้า
คอยหากนไปมาวันราคานะอืมไปแจกขนมเด็กน้อยอยู่นั่นนะเขาดำนะสาวคำฮะ ลูกสาวคำฮู้จักโอ้ อ๋อก็อยู่กำขัวเงินอยู่กำขัว ราคามันผู้ไทยว่าแม่นบ่ ราคา แทงก็มีอืมอันนั้นนะแทงกับผู้ไทยกันเดียวกัน ผักกูดงามงามครับ สาวบ้านราคานี่สาวก็งามพร้อมเด้อ อันนี้เขาฮ้องหญ้าควาย แม่นบ่ กินได้ได้หญ้าควาย <laughs> เพิ่นกำลังปอกนั่นอยู่นะครับโอ้สัตว์ป่า สัตว์ป่านะครับ สาวน้อย โอ้ จีหล่อจีโป้มก็มีบาทเนี่ยโอ้นี่นะที่นี่มันมีเยอะนะครับสัตว์ป่าก็มีแต่ไม่ได้ถ่ายสัตว์ป่านะครับ อันนี้จีหล่อ ขายตัวเขาเลยเอ
เจ็ดตัวสิบพัน
เจ็ดตัวสิบพัน โอ้เป็นแต่ซื้อไปนั่นแถวะ แต่ว่าค่อย ค่อยมามาอินนะนะแม่ <laughs> ไปเอ็ดบ่ได้ ก็มีสัตว์ป่าด้วยนะครับแต่ไม่เน้นถ่ายนะครับแต่ให้ดูว่ามันอุดมสมบูรณ์นะครับตลาดนี้นะครับ แม่ค้าก็ พูดเพราะนะฮะน้ำผึ้งก็มีโอ้ อันนี้หน่อหวาย โอ้นะฮะของขายเยอะเลย สัตว์ป่าก็มีนะแต่ว่าไม่เน้นถ่ายนะครับเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันติดปัญหานะครับหอย หมักแตงลาย โซนนี้บ้าง ปลาฟัน ปลาพันเป็นบ่ฮะ โอ้ตัวงามนะปลาพันเป็นไปไปมกครับวะ โอ้ปลาพัน ปลาบูปลาพัน เอาไปปิ้งนะ
ปิ้ง
ปิ้งแล้ว
ให้ปิ้งน้อย
ปิ้งแล้วเนาะเออ
ใส่ปิ้งเล็กเอาปิ้งเล็กละไว้ก่อนแล้วเขานี่ปิ้ง
แม่นแม่น
ใส่ใส่รสดีก็ได้ปิ้ง
<laughs> ใส่แต่รสดี <laughs> เพิ่นว่า เฮ้ยโทษด้วยแม่ค้าเด้อ โทษโทษโทษซูนเจ้าหั่นนะ <laughs> อย่าไหมข่อยเด้อ <laughs> ไปซูนก้นแม่ค้าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิตีนถีบเอาอยู่แล้วครับเนี่ย อันนี้เนาะ <laughs> โอ้มันของขายเยอะมากแล้วผู้สาวก็งามมามาตลาดเนี่ยนะครับตลาดนี้นะฮะเนี่ยเบิ่งกับผู้สาวงามงามนะคนมาคนมาเดินตลาดเนี่ย ดักแด้ก็มี ทางโน้นนะโน้น เต็มเลย นะผักมันแบบ สดสดใหม่ๆน่าซื้อนะครับ
เออ คืออย่างบ่
ส่วนนี้ก็ปลาแห้ง ปลาแห้ง ปลาแห้ง มะแขวน มะแขวนก็มีนะครับ มะแขวนแดนเหนือ เมื่อกี้ไปซูนก้นแม่ค้าแล้วแม่ค้า <laughs> บอกเว้าหยอกนะจะไหม <laughs>
ช่วยมาลูกเอาขาเข้ามา
เอ้เราก็มัวแต่ถ่ายคลิปนะฮะ นะฮะ ของซื้อของขาย โอ้ ของขายเยอะครับ ผัก นะฮะ น่าซื้อทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย แม่ค้าที่นี่ก็พูดเพราะนะ แม่ค้าก็ใจดีนะฮะ อันนี้ก็ปลาพัน อันนี้เทาหรือไข่เนาะนี่เนาะ เทา โอ้ เกิดไวแต่เทา <laughs> อันนี้แม่ค้าน้อยเพิ่นมาขายหมักนัด หมักนัด จิโป่มจิหล่อนี่จะหลายนะฮะเนี่ย สิบเจ็ดตัวสิบพัน โอ้ ขายแพงเติบแล้วเนี่ย เจ็ดตัวสิบพันเนี่ย ตัวละบาทกว่าเลย จิโป่มจิหล่อจินาย นี่นะครับ เนี่ยฮะ ตลาด ตลาดน่าเดินมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ประจำ มาหลักซาวทีไรก็ต้องมาร้านนี้ทุกที ดูนะครับโน่นนะฮะ คนขายเยอะ คนซื้อก็เยอะนะครับ ตลาดหลักซาวนี่นะครับ
ฝน
โอ้ เต็มเลยนะฮะคน ตลาดแรง ลูกชิ้นทอดนะครับ มาหลักซาวทีไรก็มากินทุกทีแล้วครับ นี่นะฮะ <laughs> วันนี้มาจอบสาวน้อยไม่มีเลย แม่ค้าเพิ่นว่า
เห็นหน้าใครจะโอนก็ได้
อืม
ของโอนก็มีเห็น
อืม นี่เด้อ มาประจำ มาหลักซาวกับมาตะไทยหันแต่หันนี้แหละ
อยากจากสองก้อนไปให้ลูก
นี่แหละข้าวกล้องข่อยเลยเจ้าค่ะ มันแซ่บอยู่
คนละ
น้ำจิ้มนี่แหละ อืม นี่แหละ ผู้สาวก็มาละ คิด <laughs> ติดกล้องแล้วเจ้าค่ะ ลูกค้าเพิ่นกันหลายนะ มาเรื่อยๆผู้สาวสาวน้อย
สามโมง
สามโมงสามโมงวันใดลูกบ้านเลอลูก ฮะ อ๋อบ้านทงเจริญอืมอยู่ใกล้ๆนี่แหละ สาวน้อยมงนะครับ อยู่ลุ่มนี่แหละเพิ่งไปมาวันนี้ก็ได้ ย่างไปย่างมาเพราะคนหูจักเดียว
สบายดีครับ
บ่าวเดช
เด้อ ฝากไว้ในดวงใจเด้อช่องน้อยๆบ่าวเดชนครพนมเด้อเดชทีมงานน้องฝน สบายดี
มาผู้เดียวบ่ได้แมันบ่
มา
เป็นหยังต้องพามานำ
เอา
ย่านตี
ถามพ่อแน่มาผู้เดียวค่อยให้มาผู้เดียวได้อยู่
<laughs>
หาทางเมืองบ่ได้
เออย่านอยู่หั่นละย่านมาหาทางเมืองบ่ได้หั่นละฮู้ทันเนาะ
แม่ค้าเลี้ยงเด้อ
เออแม่ค้าเลี้ยง
แม่ค้ามันจบได้นี่นะ
โอ้ทั้งทั้งคู่เลยฮะงามทั้งคู่หั่นแหละ
งามทั้งคู่เลย
เบิ่งแค่แม่ค้าก็ฮู้แล้วเบิ่งว่างามทันใดทันใดหลักซาวเลยนะ
เอกเพิ่นมาเนาะ
โอ้ย
ค้าใจดีเนาะ
แม่นแม่ค้าใจดีผู้สาวมาซื้อก็งาม โอ้
สาวมาซื้องามเบิ่งเอาเอกงามบ่
<laughs> งามเนาะแม่นบ่น้องดี
ยองเมียแต่งงามไหนจะได้ขอของเบอร์ เบอร์โทรซะ
<laughs> ส่วนข้างในนี่คือโซนตลาดขายพวกของแห้งนะครับ เราจะเห็นสินค้าจากเวียดนามก็เยอะเลยนะครับ สินค้าเวียดนามนะครับ สินค้าไทย สินค้าเวียดนามนะฮะเยอะนะครับ โอ้ตลาดใหญ่มากๆเลยนะ ตลาดใหญ่มากครับที่นี่นะฮะ ใหญ่อลังนะครับ โซนขายพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มาที่เดียวจบเลยนะฮะ ของขายเยอะมาก ป๊อดถูป่า สมพ่อบ่าวเดชเป็นไหม ปลาปาก ปลาปากตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็ปลาจีน ปลาเขื่อน ให้ดูบรรยากาศยามแลงๆนะครับคอยค่ำยามแลงตลาดหลักซาวนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ โอ้หมักมันก็ยังมี ยามนี้คือมีหมักมันเนี่ย
ยังมีค่ะไอ้
โอ้มีตลอดเนาะหมักมันเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับฤดูฤดูเลยตัวนี้เนาะโอ้ ที่หลักซาวยังมีหมักมันขายนะครับ โอ้ค่อยกินบ่ได้ตัว ก็ไม่ได้ซื้อกินหรอกครับซื้อไปฝากหลานฮักนะครับ แถมๆอีกเด้ <laughs> ตลาดนี้ผักงามแม่ค้าก็งามใจดีนำนะแม่เนาะ แม่ค้าก็งามใจดีนำ ไปแล้วครับได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับทีนี้ อันนี้เพิ่นซับ เห็ดหน่อไม้ส้มติ เห็ดหน่อไม้ส้ม ผักกูดผักน้ำ หอย บรรยากาศตลาดนะครับ